เครื่องแต่งกายภาษาฝรั่งเศส un vêtement เสื้อผ้า un t- เ shirt เสื้อยืด une chemise เสือเเส้อเชิด un chemiser เสื้อเชิดผู้หญิง un p u l l เสื้อกันหนาว un manteau เสื้อโค้ท une veste เสื้อแจ็คเก็ต un pantalon กางเกงขายาว un jean กางเกงยีนส์ un short กางเกงขาสั้น In นจ e ปกระโปรง i น r o บชุดกระโปรงอ n Costume ชุดสูท n Taille ชุดสูทผู้หญิงั n Pyjama ชุดนอน un maillot de bain ชุดว่ายน้ำ des chaussures รองเท้า des bottes รองเท้าบูท des sandales รองเท้าแตะ des chaussons รองเท้าใส่ในบ้าน des chaussettes ถุงเทา้า des gants ถุงมือ une écharpe ผ้าพันคอ un sac à dos กระเป๋าเป้ un sac à main กระเป๋าถือหมวดเครื่องประดับภาษาฝรั่งเศส Des lunettes Wenta Une ceinture Kim Un chapeau moi une casquette Moua cap Un bijou un yamanie. Une bague Wen un collier. Sai Une chaîne. Sai so. Un pendentif. Ti Des boucles d'oreilles. Tang-hu. Un bracelet. Sai mue Un jonc. กําำไ n อิน o บรชเข็มกลัดอินม n นต์นาฬิกาข้อมืออินม o นต์คอนเนคเต é e สมาร์ทวอทดีลูเน n ตต์เด d โซเล่ย์แว่นกันแดดอ n นบาร r e ร t e Un serre-tête. pomme. Un élastique. Yarmat pomme. Une pince à cheveux. Gibney pomme. Une couronne. Mon gout. Une boucle de ceinture. une chaîne de cheville สร้อยข้อเท้า intercale ไขมุก une chaîne pollinette สายคล้องแว่นประโยคตัวอย่างคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสหมวดเครื่องแต่งกายเครื่องประดับ j'aime porter un jean et un t-shirt le weekend

กางเกงขาย,ยาวตัวนี้ใหญ่เกินไปสำหรับเรา Tu préfères les chaussures ou les sandales? ชอบรองเท้าหรือรองเท้าแต่มากกว่ากัน Elle porte toujours des boucles d'oreilles en argent. เธอใส่ต่างหูเงินเป็นประจำ J'ai acheté une montre connectée hier. เมื่อวานฉันซื้อสมาทวอตมา Mon collier est un cadeau de ma grand-mère. สร้อยคอเส้นนี้เป็นของขวัญจากคุณย่า Tu as vu ma bague en or? เห็นแหวนทองของเราไหม Il porte une casquette rouge tous les jours. เขาใส่หมวกแก๊ปสีแดงทุกวันเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไปมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสอีกเทียบ